ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สิบโดนเล่นต่อไปใครจะสู้อ่ะ <chuckles>
<chuckles>
เจ็ดสิบแล้วแบบเป็นคนที่เก่งมากเลยนะหมายถึงว่ามีแบ่บอ่าที่เป็นภาพลวงอะไรเงี้ย
เออใช มิติอะเนาะ มิติของเขาเหรอ?
เออ อันนี้สำหรับเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยแกว้าวแล้วนะว้าวสุดๆเลยล่ะทำแบบภาพมิติลวงตาแต่ถังซานรู้ทันหมดเลยอ่ะ
อืม ใช่ ถังซานอือ
รู้ตั้งแต่แรกแล้ว
อืม บรรลุอะไร เนตร
เนจือเจี้ยนจือ
เนตรสีม่วง จื่อเจี้ยน
จีเจี้ยนหรืออะไรสักอย่างอ่ะที่มันอาจจะเป็นระดับระดับเก้าป่ะที่น้องบอกอ่ะ
อา เหมือนกับน้องบอกว่าถ้าเป็นเจ้าระดับ
อืม
เก้า ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะอืม
อ๋อเพราะว่าเขาสามารถมองทะลุได้ว่าอะไรมิติของแกตอนนี้มันถึงไหนแล้วตรงไหนแล้วอะ
ใช่ เออ โอ้ นี่ปีศาจสีม่วงโคตรโหด
โหดมาก
เพราะคนนี้ระดับ เจ็ด ไง
ระดับเจ็ดอ๋อ
ใช่ น้องเลยว่าถึงระดับ เก้า ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว โคตรโหดจัด
แสดงว่าเราไม่สามารถที่จะตัดสินได้เลยว่าระดับวิญญาณยุทธสี่สิบหรือเจ็ดสิบเนี่ย
ใครจะชนะ
ใครจะชนะกับถังซานนะแต่ถ้าคนทั่วไปน่ะมันอาจจะมันอาจจะเทียบกันได้แต่ว่าระดับถังซานเขามีพวกไอ้เนตรสีม่วงมีพวกคัมภีร์เซียนเทียน <chuckles>
ใช่เออ ใช่เออ ใช่มี บัฟ <chuckles> เออ โอ้โฮ
เออเราเดาไม่ได้เลยว่าคนไหนที่ระดับเยอะๆอะว่าเขาจะสามารถชนะถังซานได้ไหมอะเพราะว่าอืมมันไม่สามารถมา
ใช่ แค่ เออ แค่เนตรอันเดียวนี้ก็ โอ้โฮโหดแล้วอะ
เนาะ โอ้โหโหดจริงโหดจริง
จื้อเจี๋ยว่าติโอ้โฮ
อ่ะเดี๋ยวเราย้อนตั้งแต่ต้น อี พี ก่อนแล้วกันเนาะ
อา
ก็คืออ่าเขาไปดูการแข่งขันเนาะ
ใช่
แล้วก็น้องก็เลยอาจจะคุยกันกับอาจารย์เรื่องเอ้ยเขาจะได้เจอกับทีมไหนบ้างอาจารย์ก็เล่านู่นนี่นั่นเขาก็
ใช่ แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนกับ เฮ้ย เอาเวลานี้ไปฝึกดีกว่าเออ
เออไม่ดูละเออจะไปฝึกก็เลยกลับคนเดียว
แต่อาจารย์ก็ทักแล้วนะ เหมือนจิ้งจกที่ฉันว่า
เออจิ้งจกเราก็รู้สึกทำได้ทำได้ที่อาจารย์ทักแล้วว่าระวังเออ
<chuckles> เออ เออ
<tsk> ดูแลตัวเองด้วยหรืออะไรเงี้ย
ทุกที ๆอาจารย์ <chuckles> อาจารย์ไม่ได้เป็นห่วงขนาดนี้
ไม่ทุกทีอาจารย์เขาไม่ได้ตัดให้เราเห็นว่าอาจารย์บอกพูดอะไรเวลาที่จะส่งให้กลับบ้านไง
อาจารย์ เออ เออ เออ
กลับที่พักไม่ให้กลับบ้าน
เพราะอาจารย์ทักนะ เขาว่านะ งึดหลาย
เธอ เธอโทษอาจารย์เหรอ
ใช่
แล้วก็หลังจากที่อาจารย์ทักปุ๊บ
โอ้โฮ
แล้วกล้องก็แพนไปที่คนที่ยืนอยู่ในที่มืด ๆ ก็คือคนนี้แหละ
อืม เหมือนดูลาด เหมือนคอยจับจ้องไว้อยู่แล้วว่าเขาจะไปตอนไหน
ใช่ จับจ้องไว้แล้วว่าเขาจะไปคนเดียว อยู่คนเดียวตอนไหน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ระหว่างทางที่เดินกลับก็ไปเจอคนหนึ่งกำลังนั่งกินกาแฟอยู่ซึ่งถังซานน่ะรู้แล้วตั้งแต่ตอนนั้น
เออ อา
แล้วทำแก้วร่วงประมาณ สองสาม รอบ
เออ ใครจะไม่รู้
เออเรา
<chuckles>
<chuckles> ไม่ เราก็คิดอยู่ว่าถังซานจะไม่รู้ได้ไง ถังซานเดินอยู่ตั้งหลายรอบ แต่ว่าถังซานน่ะเขาว่าถังซานน่าจะรู้ตั้งแต่แวบแรกแล้ว
ใช่นับก้าวเลย ใช่ ๆๆอืม
ที่เขาบอกว่ารู้ตั้งแต่แรกแล้วไงอืม เขาก็เดินไปเพื่อให้ เอ่อ คนนั้นน่ะรู้สึกว่าเขาหลงกลหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำทีเป็นเหมือนไม่ ไม่ทัน ทำทีเป็นเอาอาวุธออกมายิงให้เขาแบบ เฮ้ยทำไมเป็น
เออ
ไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ โคตรเนียนน่ะ
ก็คือเขาแกล้งคนนั้น แล้วก็แกล้งคนดูด้วย
ใช่ทำเหมือนว่าโดนคนนั้นควบคุมแบบ
เออ ใช่ เราก็
จะหมดแล้วอะ
เราก็คิดว่าเขาโดนควบคุมไปแล้วอะ
อืม
แต่เราก็ยังคิดอยู่ว่าเขาน่าจะงัดอะไรมาอยู่แหละ
ใช่แต่เขาว่าจังหวะนั้นน่ะมันตกใจ
อืม
ตกใจเรื่องอื่นนะเขาว่า อาจจะเรื่องความจำเปล่า
อืม
เหมือนว่าข้าจะดูความจำในอดีตของเจ้า
เออเขาเห็นอะไรวะ
แล้วมัน แล้วมันสะเดิดอะ ที่เราบอกว่ามันสะเดิด
สะดุ้งๆ
เออสะดุ้งอะจริง
อืม
ๆ อะ ต้องเห็นแหละ อาจจะเห็นว่าเป็นลูกใครเปล่า
เหรอ แต่ไม่ เขาไม่ได้พูดนะเมื่อกี้ว่าเขาเห็นอะไร
อืม เพราะยังไม่ทันพูดไง โดนยิงก่อนไง
เขาพูดแค่ว่า อ้าว เจ้าออกมา ข เจ้าอะไรนะ ออกมาจากไอ้ตัว อา ตัวที่เขาทำได้ยังไงเขา
อืมมิติอะ อืม
เขาสงสัยแค่นี้
ใช่
ที่เขาพูดอะ แล้วถังซานก็เลยเฉลยว่าที่จริงแล้วเขารู้ตั้งแต่แรกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เตรียมการวางแผนไว้แล้วว่าจะให้ตายใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะยังไม่ถึงขั้นเห็นความจำหรอกมั้ง
แต่ทำไมมันจะตกใจตอนนั้นนะ
เขาว่าอาจจะตกใจจังหวะที่ถังซานสะบัดไหม สะบัด กำลังจะควบคุมแล้วถังซานแบบเหมือนกับลุกขึ้นมาอย่างงี้หรือเปล่าอาจจะไม่มีอะไรหรอกจุดนี้เธออย่าคิดมากไป
เหรอไม่แน่ใจ
อาจจะเป็นแค่จังหวะที่ถังซานหลุดออกมาจาก
เออ
ผ อะไรเขาได้ เขาก็เลยตกใจ อ้าว หลุดได้ไงกำลังควบคุมอยู่ อะไรอย่างงี้ ก็เลยเหมือนผงะไป
เออ
แล้วก็ถังซานก็เลยยิงอันนี้ใส่เลย ยิงอาวุธลับที่
ไม่แน่ใจ
ที่ตอนแรกเขา อ๋อ รู้แล้ว ที่เขาตกใจเพราะว่าเขาควบคุมถังซาน แต่ถังซานน่ะเฉลยอยู่ไงว่าเมื่อกี้อะ เจ้าคิดว่าเจ้าควบคุมข้าได้ที่อยู่ภายใต้ไอ้
อืม
เจ้าคิดว่าข้าเอายา เอา เอาหญ้าออกมาปกป้องเจ้าเหรอ แต่ที่จริงอะเขาแค่เอามาบังว่าเขาจะเอาอาวุธลับออกมาแล้วเขาก็สลัดหญ้าออกไปไง
อืม อา
อาจจะตกใจจังหวะที่ถังซานสลัดหญ้าออกว่าสลัดได้ยังไง ตอนนี้เขากำลังทำมือควบคุมอยู่ อืม อันนี้เขาคิดว่านะ
อืม
อาจจะไม่ได้มี ไม่ได้เห็นอดีตอะไร อืม
อาจจะใช่
เพราะว่าเขาควบคุมถังซานไม่ได้อยู่แล้วไง เขาจะไปเห็นอดีตได้ยังไงล่ะ
เออว่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เออ
เขาไม่ได้ควบคุมได้จริงๆไง
เออ ๆ ๆ ๆใช่
อืม
ๆ อาจจะตกใจเพราะนั่นแหละ
แต่ อาจจะตกใจที่สลัดหญ้าออกมาแล้วก็
เออ
เอ้ย เจ้าทำ เจ้าสลัดได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย งง
เพราะอาจารย์ใหญ่ก็บอกว่า โอ้ เป็นวิญญาณยุทธ์ที่สู้ยากมากไอ้พวกมิติเนี่ย ขนาด
อืม
คนเก่ง ๆ ยัง
ใช่
ยากอะ
ระดับโคตรต่างกันแต่ว่าแบบโอ้โหรู้ทันตั้งแต่แรกแล้วอะ
<chuckles> เออ
ระดับแบบสี่สิบกับเก้าสิบเอ้ยเจ็ดสิบอะ
เออ
ต่างกันเยอะเลยขนาดแต่ก่อนเราเห็นน้องๆที่แข่งกันอะระดับต่างกันแค่สามสี่อะก็คือ
สู้ไม่ได้แล้ว
สู้ไม่ได้แล้วอะ
อืม อันนี้เยอะเกิน
อู้ถังซานน่ากลัวมากเอาดีๆใครจะใครจะกล้าสู้อะ
ใช่ เออ
เจ้ายังเด็กไปไอ้หนุ่มเนอะคำพูดอย่างเงี้ยน่ะโดนมาเยอะต่อเยอะแล้วเออ
ใช่ เอาระดับมาอ้างเขาอีกก็ถึกอัดอีกแล้วแบบเหมือนจะตุยแล้วอะ
เออ
แป๊บเดียวจะตายแล้วอะ
ตุยง่ายเนาะ
เออ
<chuckles>
<chuckles>
แล้วเขาก็เลยคิดไงว่าใครจะเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสีกับถังซานวะขนาดคนนี้ที่เรารู้สึกว่าเขาเก่งมากแล้วแบบอาจารย์ใหญ่ผอก็พูดนักต่อนักว่าเขาเก่งมากอะใครอะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ถังซานได้แบบ
อืม มี คนที่มีวิญญาณยุทธอีก สอง อันไง คนหนึ่งที่เขาไม่บอกเราว่าคือใครอะ
อ๋อนั่นอันนั้นน่ะคือเป็นคู่ต่อสู้ของจริงของถังซานใช่ไหมเออมันจะต้องมีแหละไม่งั้นมันไม่มันคือถ้าแบบมีคนที่ตายง่ายแบบนี้มันไม่มันไง
ที่ยังไม่ตุยอะ ใช่ๆ เขาว่า เออ ใช่ เพราะเขาแบบทำเป็นปริศนามาให้เราแล้วว่าคนแรกมันตุยอะ
อ่าเขาพูดเกริ่น
เออคนที่สองเออ
เขาพูดเกริ่นมาแล้วเนาะ
ว มีแค่คนเดียวที่ทำได้
ใครนะอยากรู้แล้วอยากรู้แล้ว
เออ เออ ใช่
โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ
อีพีต่อไปครับ
อี พี ต่อไปเลยค่ะ